นะครับ ปู่บุญมีตราเสือนะครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาครับงวดก่อนผลมาอยู่กับเขานะครับ ส่วนวันนี้สิได้แนวทางตัวใดพี่น้องเขามาเด้อครับเขามาฟังนำกันครับ ปู่เพิ่นพร้อมแล้วครับ ล็อกข้ามเศียรนะครับ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ ปู่บุญมีตราเสือนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่วัดปู่แล้วครับ เอาพี่น้องท่านใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ บ่ฮู้ว่าสัญญาณภาพและเสียงเป็นจั่งใดเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่วัดปู่บุญมีนะครับ เป็นวัดป่านะครับ ถือว่าอยู่ไกลพอสมควรนะครับ
มากับยาย กับยายกับหมา
ขออนุญาตเด้อปู่มัน
หมามานำมันก็สิกัดกัน หมาอยู่นี่มันหลาย
ขออนุญาตขึ้นทางนี้ได้บ่ปู่
ได้
ใช่ว่าเป็นหยัง
มื้อนี้ก็สิเอาเลขน้ำมนต์กับ เลขล็อกข้ามเศียร เอาคนละคลิป
ครับ อ่ะ นมัสการปู่
เจริญพรเจริญพร
นมัสการครับ
ยังได้เนาะร่ำรวยอยู่เด้เนาะ ร่ำรวย เบิดสุผู้สุคนอยู่ หายไป คลิปหนึ่ง หายไปงวดหนึ่ง
งวดหนึ่งบ่ได้มาเนาะปู่
งวดที่แล้วงวดก่อนๆนั่นก็เข้า72เนาะ
ครับ
72งวดที่แล้วนั่นก็เข้าแต่เลขวิ่ง ลุย
ที่ผ่านมาเขาแต่วิ่งเนาะปู่
เข้าแต่วิ่งวิ่งก็มี6มี9มี2ก็เข้าทั้งสามตัว
เด็กวิ่งมาทั้งสามบ่ปู่
มาทั้งสามตัวเลย
แต่ว่าหันบ่กอดข้อกันมาติครับ
กอดข้อกันมาสองตัว วันนี้ก็จะเอาเลขน้ำมนต์นั่นล่ะ เลขน้ำมนต์ให้กับเลข ล็อกข้ามเศียร
เอาล็อกข้ามเศียรก่อน
เอาล็อกข้ามเศียร ล็อกข้ามเศียรก็ สี่ตัวก็มี9258 เงิน859 8529ส่วนเลขบนก็มี036 เลขขวามือก็มี4 1 4 7
ครับ
แล้วเอาไปวิ่งกับ0 3 6แล้วก็เด่น9กับ0
เป็นเก้ากับศูนย์
เด่น9กับ0
จับคู่ค่ะ
จับคู่ให้ก็งวดนี้จะให้หาคู่แล้วก็เลข3ตัวบ่มี
จ้า
มีแต่2ตัว
โอ้แข็งแข็งขึ้น
เลขนี่89 82
89
82
82
กับ15
15
แล้วก็50
50
90
90
เน้นๆไปที่15
โอ้เน้น15
เน้นตัวเดียวบ่ครับปู
เน้นตัวเดียว
เน้นไปที่15
จักเปอร์เซ็นต์ครับปู
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า บ่หนีจาก
ปูบุญมีนี่ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วติปู
ปูบุญมีล้านเปอร์เซ็นต์
บ่มีหนีจากล้านจักเที่ย เหมารถมาเบิ่งรถว่าบ่เชื่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์แท้
<laughs> ของแท้เลยล่ะ
ครับ
<laughs> 15วงกลมไว้เด้อ
ครับ
เน้นๆ15ส่วนเลขวิ่งผู้ใดสิวิ่งผู้ใดสิลูดวิ่งลูดหยังนี่ก็เล่นได้ กล้าการันตีเลย
เลขวิ่งนี่การันตีเลยติปู
นี่ ค่ะ
การันตีเลย ผู้ใดมีเลขเด็ดเด็ดก็มาจับคู่ใส่ก็ได้ หรือสิเอาคู่มันอยู่นี่ก็ได้นี่ เลขเด่นกับเลขวิ่งใส่กันเนี่ย เลขเด่นกับเลขวิ่งเนี่ยก็เลขเด่นก็มี2ตัวดอก
วิ่งตัวใดครับมาแรง
วิ่งนี่งวดนี้สิมา3บ่
สามมาแรง
3มาแรงกับ9
ครับ
เลขเด่นสิแม่น9ครับ
มาเป็นล้านบอกค่ะ
งวดที่แล้วเบิ่งก่อน งวดที่แล้วมันเข้า2วันนี้มันต้องมา3 3กับ0
เด่นตัวใดก็ปู
เด่น9กับ0เป็นหยังจังมีเลขวิ่งเลขเด่น เลขเด่นนี่ที่เอามาตะล็อกเงินล้าน ล็อกเงินล้าน
อ๋อเอามาร่วมกันแม่นบ่
โอ้เด่นเด่นนี่เอามาร่วมกัน
เอามาร่วมกันไว้ เพราะว่า
อืม
เอาคันที่เฮ็ดลง2กระดาษหน้ากระดาษมันหลายตัวโพดก็เลยเอาเขามาร่วมกัน
ครับ
เพราะว่าก็ งวดที่แล้วก็ งวดที่แล้วก็มันมี2กับ3
งวดที่แล้วปูก็มาร่วมกันจังซี่บ่ปู
ทั้งเลขวิ่ง เลขวิ่งก็มี3
ล็อกข้ามเศียร
มี 3มี6มี9เนาะคันจับร่วมกันก็คือจัง9 2 6 6 9 2จังซี่มันก็ถือทั้ง3ตัวอยู่หรือ9 9 2 9 2 6จังซี่เอามาจับลงกันจังซี่วันนี้ก็เอาลงมา60 30 39 3 96จังซี่เอาลงมาจังซี่หรือจะมีเลขเด็ดๆเอามาใส่รถนี่
ปู่ขออนุญาตถามหน่อยปู่036นี่มานำกันบ่ครับหางเที่ยเคยมาบ่
บ่พลาด 03 ตัว3 0 3 6นี่บ่มานำกัน
เฮ็ดจั่งใดก็บ่มาอันบ่ปู่ซุม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่มาเทิงฮ้องเทิงไห้เทิงขายหน้ามาลงก็บ่มา
บ่มานำกันเลย
<laughs> บ่มานำกัน
อืม
หาย
บ่กอดข้อกันมาตัวนี้
บ่มาอยู่นำกันอยู่แต่ว่าบ่มานำกัน
อ๋อ
โอ้036นี่บ่มานำกัน
บ่
คันมาได้สิมากับหยังค่ะปู
คันมาได้ก็คงสิมากับเลขเด่น
ผู้ใดค่ะ
เลขเด่นเนี่ยก็คือ9 9กับ0
9กับ0
เด่น9กับ0
คันลงมาทั้งพี่มาบ่ได้บ่ปู่147มาพี่
1 4 7นี่โดนๆมันสิมาเที่ยหนึ่ง
อืม
โดนๆสิมาเที่ยหนึ่งงวดที่แล้วมันก็เข้ามันมี48
เอาตัวที่ปูจับคู่ให้ตรวจค่ะ
<coughs> งวดที่แล้วก็มามันคนละงอกก็มา4 8อยู่ส่วนหนึ่ง4อยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
มันก็เลยพลาดไปแล้วเน้นๆก็คือเน้น83เนาะมันก็ออก84 48 แม่น
โห งวดที่ผ่านมาบ่ปู่พูดถึงงวดที่ผ่านมาเนาะ
วันนี้เด็กปู
วันนี้เน้น15ตัวเดียว
เน้น15โคโล
15ตัวเดียว
15ตัวเดียว
ปูให้จักคู่จักหางจ้า
ให้5หาง
มีตัวใดแน่ค่ะ
มี89 82แล้วก็15แล้วก็50 90
แต่ว่าตัวเน้นๆ
ตัวเน้นๆก็มี15
ตัวเดียวตัวนี้
เน้นไปที่ 15
ชัดเจน มาหลายเป็นไดปู
มาล้านคือเก่านั่นล่ะ
มาเป็นล้านเด้อพี่น้อง
มาเป็นล้านคือเก่านั่นล่ะ
ล็อกข้ามเศียรเนาะค่ะปู
งวดนี้ผู้ใด
ล็อกข้ามเศียรปู่บุญมีตราเสือ
บ่ติดตามเสียใจเด้องวดนี้
นาน
หืม
ขาดโอกาสได้ไหมครับ
พลาดโอกาสเลยเด้อ
ผู้ใดบ่ติดตามถือว่าพลาดบ่ปู
ถือว่าพลาด
มาเป็นล้าน
แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม
เน้นเน้นไปได้ครับพระอาจารย์
เน้น15 15
15ตัวเดียว
ล็อคข้ามเศียรพลาดยากนะครับ
พลาดยากสำหรับเลขวิ่งนี่ก็มาตลอดปี
มาจากเปอร์เซ็นต์กว่าครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
โอ้ยมาเป็นล้านนะครับ
คือเก่า น้อยหลายก็ล้านคือเก่า
เอา วันนี้ต่อไปเป็น
สำหรับล็อก
คลิปนี้ลงไว้
ล็อกข้ามเศียรก็ลงไว้แค่นี้ล่ะเนาะ
ครับผม
อายุวรรณะสุขะพลังลำลำรวยรวยโศกโศกมันหมานเฮ่งเฮ่งปังปังสำบายดีเบิดเปเลอเจริญพร ตอนนี้ก็ติดต่อ
ต่อไป
เลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์งวดที่แล้วก็คือ92กับ
รอล็อกน้ำมนต์โอ้ขันน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์งวดมึงนั่นเข่าตัวนี้ปู
เราเลขน้ำมนต์งวดที่แล้วก็คือเขา
เลขน้ำมนต์นี่แม่นเนาะปูเนาะ
เนี่ยงวดที่แล้ว92กับ83
ครับ
มานี่สิเขียน
งวดที่แล้ว ส่วนงวดนี้ก็
บ่เขียน
เลขขันน้ำมนต์
งวดนี้มันมีเลขขาวๆเลยล่ะ <laughs> ขันขาวขันขาวก็มี
ขันขาวเลขมันได้ขาวบ่ปู
เลขน้ำมนต์ก็เลขขาวมันก็บ่ชัดปานใดก็มี0มี5มีคันว่าเลข7ก็คือโค้งๆไปก็เลยว่า057กับ051
057กับ051
เออ
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์มีสองขัน มีขันแรก ขันแรกคืองานขาวดำเนาะมี0มี5มี7แล้วก็เลข7นี่ก็คือเลขโค้งๆมันก็เป็นเลข1คือจังได๋เป็นเลข
7กับ1
<laughs> เนี่ย
ยาตะปูเหรอครับ
นี่สอบเบิ่ง
อืม
โค้งๆเนี่ยมันสิเป็นเลข7นี่เลยเป็นเลข1ซะเด็ด
จะเป็นไปได้ปู
นี่ล่ะ
ขันมันขาวเนาะปูเนาะ
มันขาวเอาสองตัวรถ057กับ051
057กับ051
มันกลับเอาส่วนขันที่สองพระเจ้าต่อชะตาต่ออายุ ขันที่สองนี่มัน มี2กับ5
มี2กับ5เท่านั้นบ่ปู่
มี2กับ5 0กับ0กับ7
2กับ5 0กับ7
มีเลข4ตัว มี2507
2 5 0 7ตัดเอาอยู่ในหัน
จับใส่กันเอา ตัดเอา จะมี25กับ07
นี่จะคันครับ
มี2ขัน
มีสองคัน
จับออกมาได้ตัวใดก็ครับปู
จับ2ตัวก็มี25กับ07ขันแรกขันสอง
25กับ07เท่านั้นเหรอครับ
บาดนี้ขันแรกนี่ก็คือมี057 051
057
แม่น
ขันที่แรก
ขันที่แรก มันเลข มันโค้งๆย่ามันเป็นเลข1หรือมันเป็นเลข7ซั่นนะ มัน
มีเลข3ตัวครับ
มี 3ตัวขันแรก
057กับ051
แม่น เอาตีออกไป เป็น7กับ7 2ตัวนี่7 7 1 1 7เลข1กับเลข7
ครับ
มันก็เลย มันเป็นเลข2ตัว ส่วนขันที่สองนี่ มาต่อคะ ต่อชะตาให้เขาเจ้าน่ะ ต่ออายุ ปีใหม่แล้ว เขาเจ้ามา สวดต่ออายุ มีเลข4ตัวมี2507
25
ส่วน057นี่ตัดสองตัวบ่ครับปู
ตัดก็ได้ ตัดก็07แล้วก็05 51 50ไปซั่นแล้วล่ะ
05กับ51
แม่น
ส่วน07มันตรงกับคำนี้แล้วเนาะปูบ่าวละ เท่านี้เท่านั้น
มันมีเท่านั้นล่ะ
กับ57เท่านั้นตัวเนาะปู
กับ 57เท่านั้นตัว
ครับ
ถึงมันสิออก58ซ้ำซะ
8
มัน
เลขสามตัวตัวใดก็ปู
ให้ 83ออก 48
เลข3ตัวก็มี057 051
057
แล้วยังขอโทษ
057 051 7กับ1เป็นตัวเดียวกันบ่ปู่
หรือเป็น 7 7กับ1ตัวเดียวกันเพราะว่ามันคือกันมันคือเลข1คือเลข7นี่นะ
051
นั่นล่ะ
เอาตัวนี้เอาเพราะว่ามันตรงกันอันนี้มันตรงกันกับอันนี้ครับ
ตัว 50
มันตรงกันอยู่
ตัวใดมันตรงกันเขาก็
เอา 25 07 05 5 57
แล้ว
เน้นไป
เน้นตัวใดครับปู
คือ25กับ50หั่นล่ะ51
25กับ50
51พร้อม นี่นะมันเข้าล็อกข้ามเศียรนำ
เน้นไปที่51
สามหาบ่ปู
คันบ่ถือเสียโลดเงิน
คันบ่ถือมันคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่มัน
ออกตัวใหม่ออกอยู่ในหันละถือแค่นั้น
ฉันบอกออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่
เออ ออกอยู่ในนั่นล่ะบ่ไปไสหรอก
มาแท้แน่นอนสันปูว่า
มา แท้แน่นอนเรื่องงวดที่แล้วก็คิดว่าสิบ่มา มันก็มันยังมาอยู่
อืม
งวดที่แล้วก็มี 92 83 85แม่น
งวดที่ผ่านมา ขันน้ำมนต์บ่ปู
ขันน้ำมนต์
อุ้ยปู หามาเป็นล้านตัวนี้
มาเป็นล้านพุ่นน่ะ
มาแท้บ่ปู
เพราะว่า นี่งวดที่แล้ว นี่
ครับขออนุญาต
ขันน้ำมนต์ปู่บุญมี
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วงวดที่แล้วเด้อ
ครับ งวดที่ผ่านมางวดวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ
งวดที่ผ่านมา งวดต่อไปนี่มันเบิ่งบ่ได้ดอกมันขาวจากภาคแต่ว่าผู้เฮ็ดก็ เห็นพอล่างๆนี่นึง เพราะว่าคันถ่ายออกไปให้เบิ่งนี่ก็ คันบ่เชื่อก็เหมารถมาเบิ่งรถ
อยู่ไสล่ะปู่
มานี่ล่ะบ้านนาบัว บ้านนางซ่องนาบัวนี่ล่ะ
เห็นรถติปู
มาถามหา
มารถ มาถามหาหลวงปู่บุญมีอยู่วัดใดว่าซั่น
ว่าจังไดครับปู บ่แม่นอัน ตาเสียนี่ครับ
ตาเสือนี่ล่ะ
ครับ ก็ต้องตาเสียความนะปู
เออต้องตาเสียพร้อม
บางครั้งมันสิมีหลายบุญมี
บางครั้งมันสิมี
วงเล็บไว้
มันมีหลายอยู่เหยียบโลกก็มี มีหลายบุญมีอยู่
อย่าโลกกัน
บุญมีหนึ่งอยู่สม
เออ
สังเกตแขนเด้อพี่น้อง
สังเกตเบิ่งที่แขน
สังเกตเบิ่งโลด
อันนี้ บ่แม่นแขน อันอื่นแขนลายเสือ
ถ้าบ่มีตาเสือนี่บ่แม่น
ตาเสือ
บ่แม่น เบิ่งลายเบิ่งลายเสือโลด
ครับ
ปูคือกันบ่กับปูนตาเสือ
มันก็คือกันล่ะ คบพี่เสือ ไว้ ไม่ผิดหวังโลดอะเพราะว่า
ก็สิย้อนมาหาปู่อีกคบปู่บุญมีไว้
คบผู้บุญมีไว้บ่ผิดหวัง
ถูกแน่นอน
มีแต่รวยกับรวย
มีแต่รวยกับรวย
มาแท้แน่นอน
รวยเป็นล้าน
นอนนัวหัวมันนะครับพี่น้อง
คืองวดใหม่ๆนี่งวด ตั้งแต่ปี 95 96ปี69ปี69นี่ เดือนหนึ่ง มันของแต่พลาดงวดที่แล้วเนี่ย
ปี69เขาจะพลาดงวดเดียวมันบ่ปูขันน้ำมนต์
บ่แม่นขันบ่แม่นขันน้ำมนต์เป็นเลขล็อกข้ามเศียร
ขันน้ำมนต์บ่พลาด ข้ามเศียร
มันได้83ออก 84 892 ขัน
ขันน้ำมนต์เด้ปูเอาขันน้ำมนต์ก่อนค่ะ
น้ำมนต์นี่บ่พลาดเด้อ ตั้งแต่ปี69มานี่บ่พลาด
ขันน้ำมนต์บ่พลาดจักเที่ยว่าซั่นปู่ว่า
บ่พลาดจักเที่ย
เริ่มต้นปีมาไปได้สวยตัวนี้
เริ่ มต้นมาก็ มันเข้ามาโลดแหม งวดที่แล้วก็ได้ 92 83
ค่ะ
ขันน้ำมนต์นี่
ก็ปล่อย 83 ปล่อย 83 ก็เน้นๆไปทางอันล็อคข้ามเศียรแหน่ มันก็ 92 95 จั่งซี้นะ ปล่อยสามคู่
งวดนี้จัก
งวดนี้ก็มีสามคู่บ่ สี่คู่ เพราะว่ามันเป็นสองขัน วันนี้มันสองขัน ขันที่แล้ว ขันที่แรกนั่นก็คือ
สองเที่ย
คืองานขาวดำ งานขาวดำก็ได้ 0 มี 0 มี 5 มี 7 มี 1 เนาะ 7 กับ 1 นี่ มันมีเลขสามตัวหนึ่งเด้อ แต่ว่าก็ตีเป็น 7 กับ 1 นี่ตัวเดียวกัน เพราะว่ามันกันว่า 7 มันก็โค้งๆ
ปู่ว่า 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
ตัวเดียวกันนะ ยามไปซื้อก็บอกอันเขาไว้
เออ มันเป็นโค้งๆนะ ถ้าซั่นก็เหมารถมาตีอยู่นำกันพี้
มาเบิ่งซอยกัน
มาเบิ่งซอยกันว่ามันสิเป็นตัวใด วิเคราะห์ซอยกันนะ <laughs> ว่ามันสิเป็นตัวใดแท้ ส่วนเลขน้ำมนต์ก็มีส่ำนี้ล่ะ สองขัน ขันที่สองก็คือต่อชะตา ต่ออายุให้เขาเจ้า ส่วนมากก็มันก็ชิวอยู่ดอก
แม่นเนาะปู่เนาะ แม่น ส่วนมาก เอา
ขันน้ำมนต์นี่แม่น แม่นแน่นอนอยู่
เอาช่วงท้ายคลิปไป เดี๋ยวพี่น้องมีหยังอีก
ครับ ท้ายคลิปก็นิมนต์ปู่บอกญาติโยม
ครับ ส่วนขันน้ำมนต์ก็มีเลขสี่คู่ห้าคู่ ก็บ่ซื้อบ่เบิดหลายดอก ตัวละ 100 200 ก็สิเบิดประมาณจัก 400-500
บ่มีพันคูณพันบ่ปู่
เอาจะฟ้าวไปซื้อหลายปานนั้น มันสิบ่มีเงินต่ออายุ
ตัวเน้นๆ ปู่
เน้นๆ เน้นก็เน้นลง 52 50 51 หั่นล่ะ 11 51 นั่นล่ะ
ค่ะ
51 51 เน้นไปทาง 51
แต่ต้นปี 52 6 มานี่บ่ทันได้หลุดติปู่
บ่ เลขน้ำมนต์บ่หลุด ตั้งแต่ต้นปีมา
ค่ะ
บ่แม่นแต่ต้นปีแม้แต่
แต่ปีกาย
แต่ปีกายนี่
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
แต่ 68
ค่ะ
บ่เคยหลุดจักเทื่อเด้อเลขน้ำมนต์ เข้ามาตลอด แต่ว่าแต่ได้เฮ็ด
ค่ะ
ปู่เว้าเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าแต่ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์ต้องมาเป็นหนึ่งโลด ส่วนเลขล็อกข้ามเศียรก็มาอยู่ มาพลาดงวดที่แล้วนั่นล่ะ พลาดก็บ่พลาดไกลดอก แต้มหนึ่ง
ปู่ ขันน้ำมนต์นี่ ว่าแต่ได้เฮ็ดบ่พลาด
บ่พลาด ก็จะได้เฮ็ด เพราะว่าบ่ได้แต่งขึ้นเอง เพราะว่าเขาเจ้ามาขอ
ค่ะ
เนี่ย เขาเจ้ามาเฮ็ด เฮ็ดอันหนึ่งอาบน้ำมนต์แหน่ ต่อชะตาแหน่
ค่ะ
สะเดาะเคราะห์แต่งแก้ไปจั่งซั้น
บาดนี้แม่นมานี่แต่ปีที่แล้วที่บ่ค่ะ
แม่น แล้วงานขาวดำแหน่ไปจั่งซั้น
บ่มีพลาด
ผู้ที่มักถ่ายไว้
บาดนี้แต่ต้นปีมานี่เป็นจั่งใดก็ปู่
ต้นปีมานี่ขันน้ำมนต์บ่หลุดจักเทื่อ ต้นปีมานี่
แม่นมาตลอด
รอเบิ่งอีกก็ได้ รอเบิ่งเลขปาฏิหาริย์อีกโค้งสุดท้าย เลขปาฏิหาริย์
เอามื้อนี้ก่อนปู่
ซะก่อน ค่ะ ก็จะรอเบิ่ง
ตัวใดค่ะมื้อนี้
มื้อนี้ก็นี่แหละ ซุมวงกลมไว้นี่ล่ะ
มีตัวใดแน่
มี 25 05 แล้วก็ 51 เลขน้ำมนต์
ตัวนี้
ตัวเน้นๆ ก็เน้นหนักที่สุดก็คือ 51
ค่ะ
ซุมเน้น ซุมมันนั่นเน้นหน่อยๆ
51 เน้น
เน้นหนักๆ
เน้นหนักๆ เด้อพี่น้อง
เน้นหนักๆ ว่าจวดได้ก็จวด
เฮ้ย
จวดได้ก็จวด
จวดแล้วก็จวด พอจัดก็
ชุดขันน้ำมนต์นี่บ่ครับ
ชุดขันน้ำมนต์นี่แหละ
จวดได้ก็จวดว่าซั่นปู่ว่า
จวดตัวใดเนาะว่าซั่น
51 ตัว
51
ตัวใดก็ปู่
51
จวดตัวใดก็ค่ะ
บางทีก็ปู่ก็เน้นบ่ถืกเด้อ บ่แม่นสิให้ซื้อตัวเดียว
ให้เอาเบิดคู่ตัวละเนาะ
ให้ซื้อเบิดทุกตัว ซื้อตัวหนักตัวรอง ตัวกันไว้ ส่วนมากกันผู้ที่ตัวเน้นๆ บ่ค่อยถืกปานใดดอก
แต่ว่าก็ให้เน้นคือเก่า
แต่ว่าให้เน้นคือเก่า
โตมาเป็นล้าน
ตัวมาเป็นล้านคือเก่า ส่วนมากก็ได้กินย้อนตัวกันนั่นละ <laughs> เอ้า พระเทศน์ไปอีกแล้วล่ะ <laughs> เอา สำหรับคลิปน้ำมนต์ก็ลงไว้ส่ำนี้เนาะ อายุ วรรณะ สุขะ พลัง พรใดประเสริฐต้องเกิดแก่ญาติโยม เอฟซีทั้งหลายทั้งปวง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี อายุ วรรณะ สุขะ พลัง สำบายดีเบิดไปเลย เจริญพร
สาธุ เอา สุขๆ มันๆ กันเด้อพี่น้องเฮาก็ได้
ขอบคุณและสวัสดีครับ
แฮงกดลงแฮงขึ้นไป
เออ กำลังสิแต่งตัวไปหาหมอ
โอ้ เอา ตามนี้เด้อพี่น้องเอฟซีครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ
เขานัดไปเอ็กซเรย์อีหยังแล้วก็คือบ่ได้พารถล้มตะเกียบดอก